ชัวเอกเลือกี่เกมอ่ะหอมเบียร์น้อเหรียญชิคกี้พหอมเบียร์ชิคกี้พหอมเบียร์แล้วชอบคอมแล้วเทียแดดแข่งมาเทียดชนะเนาะ ผู้หญิงหนึ่งทีมผู้ชายหนึ่งทีมเออเอาจอแอพพอบ้านหาแม่บ้านซื้อเนาะแลเราจะจอไปรุ่นเจจะกิ่งเท่าเลยเปียจีเจ้าในเฮาเทียเนาะเออเล่เอาเล่นลีเออล่อเล่นเนาะพอยาจีมอนนึงรอเจว่าจอกปูซื้อเรายิงเตานะเออ น่อใชกัเจียรตอนแล้วถ้าจีตาเ่าวดวนเปียแล้วกู้าเตานะจีดาาวดวนเปียรจะตหาเตขอาวาน้ะมาเอาย Obrigada. <laughs>